นะคะผู้ชายเสื้อเหลืองที่หันหลังนี้เป็นแขกอยู่ที่ร้านมาดามจันมีลูกมีผัวแล้วเออมีลูกมีเมียแล้ว
ไม่จริงอ่ะ
แล้วอีลำยอง มันกำลังนัดแขกออกไปข้างนอกไม่ต้องถามว่า มันจะไปทำไม
ไม่จริงไม่จริงเราจะไม่มีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับวัดเด็ดขาด
ผู้ชายรอนานและอีต้น
ไม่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 มีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับวัด
อย่างน้อยก็ห้าสิบ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เลี้ยงไก่ดำป้าละกันนะพรุ่งนี้วันมะรืนนี้นะ
ถ้าได้เลี้ยงแต่ว่ามันจะไม่มีมันจะไม่มีเรื่องนี้เด็ดขาดเพราะเรา
รีบๆไปผู้ชายรอแล้วน่ะ เนี่ยค่ะ ต้นงิ้วมันถึงทู่อยู่ทุกวันเนี่ยเพราะว่าอีพวกนี้มันชอบปีนต้นงิ้วกันผู้ชายมีลูกมีเมียแล้วลูกอายุเท่ามันเลยยี่สิบเอ็ดปี การปีนต้นงิ้วเป็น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 อาชีพของนาง
อย่านะ ไม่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 เป็นแล้วนะฮะอย่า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 นะอย่า
เอาผู้ชายหันหน้ามาด้วยนะ อ่ะให้ผู้ชายหันหน้ามาดูกล้องเจ้ด้วยเจ้อัดอยู่ อุ้ยจูบกันด้วยอ่ะ ต้นมันแรกแน่ มันชอบมันนะแย่งผัวชาวบ้านเขานั่น
จูบหนึ่งทีไม่ใช่นี่หรอ
มาทานข้าวเมื่อวาน
ไม่ใช่บีทจำไม่ได้
มาทานข้าวเมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละแล้วก็ขอขอเบอร์
จริงเหรอขนาดมา